สวัสดีครับ ช่วงเช้านะครับ อยู่ที่ ทุ่งนาไร่นาสวนผสมนะครับ วันนี้เรามาสำรวจดูกันนะครับว่า หลังจากที่ มีการปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ โดยการอันดับแรกนะ ปรับคันนาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ คันนารอบ 4 เมตรนะครับ รอบนา 4 เมตร คันนาซอยก็ 2 เมตรนะครับ ก็ได้ปลูกต้นไม้นะครับ ปีที่2เลยนะครับ ปีที่2เข้าปีที่2เลยนะครับ ปลูกตั้งแต่ 67 นะครับ แล้วก็มาถึง 68 ครับดู ผลงานและก็ผลผลิตนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น ทางเข้านะครับ ทางเข้าก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ เข้าไป ในทุ่งนานะครับ ก็ติดถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ มาดูนะครับ มีอะไรบ้าง ผมจะปลูกไม้ป่าผสม ไม้ผลนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เกือบทุกอย่างนะ เราดูนะครับ เพราะว่าบริเวณที่ผมปลูกต้นไม้นะผมจะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอันดับแรกนะครับ เราดูสังเกตว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ก็เข้า2 ปีนะครับ ส่วน ก็จะมีอันนี้มะยมนะครับ อันนี้ก็พยุงนะครับ กล้วย แล้วก็มีมะพร้าวนะครับมะพร้าวอยู่ มะพร้าวนะครับ มะละกอนะครับ มีมะละกอนะครับ ออกลูกเต็มเลยนะครับ ก็ มีหัวข่าก็มีนะครับใต้ต้นมะละกอ แล้วก็ถัดมาผมจะปลูกต้นมะริดนะครับเนี่ยต้นมะริดท่วมหัวผมเลยนะครับ นี่คือต้นมะริดนะครับท่วมหัวแล้วนะครับ เป็นไม้ป่ามีผล มาอีกนะครับ ก็จะมีเผือกนะครับ มีเผือกนะครับ ก็สลับเปลี่ยนกันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีน้อยนา มีไม้ประดูแดงนะครับนี่นะครับ ท่วมหัวแล้วนะครับ ประมาณ2 เมตร 3 เมตรก็มี ก็มีกล้วยนะครับ สลับเปลี่ยนกันกล้วยก็แล้วแต่จะปลูกนะครับ ผมก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองนะครับ มะละกอก็จะมีมะละกอ เขาเรียกมะละกออะไรเพื่อนๆ มะละกอที่เขาเอาไปตำมาก็มีมะละกอที่กินหวาน อย่างเช่นนี่มะละกอกินหวานนะครับนี่ มะละกอหวานก็ จำชื่อไม่ได้ว่าแล้วก็ฮอลแลนด์นะครับ ก็มีหัวคาเนี่ย สุกผมก็เก็บ ก็มีมะม่วงนะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับก็มีมะริดสลับกันมีเผือกนะครับ โซนนี้ก็เอาไว้กว้างหน่อย เพราะว่า ทางรถเวลารถเข้าไถนารถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะเข้าไปในแปลงนาเรานะครับ ส่วนนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นเก่าเดิมนะครับ ผมก็จะมีพยุงนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาหัวอาหารครับอาหารปลาด้วยนะครับ มาลงให้ปลานะครับปลาก็จะเลี้ยง ในแปลงนานะครับ เลี้ยงปลาในแปลงนาตรงนี้นะครับ ปล่อยปลาช่อน ตั้งเยอะ แต่ไม่เห็นสักตัว <laughs> ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเพื่อน นะครับ ก็จะ คละเคล้ากันไปแบบนี้นะครับมีมะพร้าวสลับเปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับมีเผือก นะครับ เดินไปชมเรื่อยๆนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆมะละกอ มีเผือกมีมะริดสลับกันไป ฝรั่งกิมจู ไม้ป่า สลับเปลี่ยน ไม้ป่ามีอยู่3ชนิดนะที่ผมปลูกนะครับไม้ป่าที่ เศรษฐกิจก็จะมีไม้พยุง ไม้ประดูแดงนะครับแล้วก็กันเกลานะครับสลับกันไปนะครับ ส่วนนี้ก็กล้วยครับตัดเมื่อกี้นี่นะครับ กล้วยนะครับตัดไปเมื่อกี้ นี่เป็นละมุดนะครับ เข้าปีที่3ปีหน้าก็ จะเริ่มเอากล้วยออกนะครับ เพราะต้นไม้เขาก็เริ่มโตแล้วนะครับ หาดูนะครับนี่ไม้พยุงทุ่มหัวเลยนะครับประมาณ3เมตรนะครับ3 เมตรนะครับ ความสูงนะครับส่วน ความกว้างก็อยู่ที่ เท่ากับ ท่อหกหุนนะครับ ก็มีมะพร้าวนะครับสลับเปลี่ยนกันไปนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นถนนนะครับ ถนน5 เมตรนะครับแต่ว่ายังทำไม่ ยังรถยังเดินเข้ามาไม่สะดวกนะครับเพราะว่า พื้นที่ยังมีน้ำแฉะนะครับเวลาฝนตกครับ เราต้องมีการเอาดินมาลงอีกเสริมขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะคิดว่าจะ มีกระต๊อบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ยังไม่ทำนะ ตรงนี้ก็มี มะละกอก็โคนล้มนะครับ ดกนะครับ มะริดนะครับหาเดินไปตรงโน้นอีกครับ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับ เราอยากสักปุ๋ยหมักนี้นะครับผมจะให้ปลากินด้วยนะครับทำให้ปลากินด้วยนะครับ เป็นกากมันผมเอามา กองไว้ตรงนี้แล้วเขาก็มีการบูดเน่านะครับก็มี เรียกว่ามีหนอนมีอะไรนะครับ หมักในตัวเลย ก็จะเป็นอาหารปลาด้วยนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับผมเลี้ยงปลานะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ อะโวคาโดก็มีนะครับนี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับท่วมหัว กันเกลา ตะไคร้ ลำไยนะ ส่วนแปลงตรงนี้นะครับผมจะปล่อยปลานะครับปล่อยปลาไว้ก่อนนะครับ มีปลานิลนะครับมาปล่อยไว้กับปลา อะไรนะครับมีปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ปลาทับทิมนะครับ เดี๋ยวผมลองหว่านดู ส่วนที่มีตะกร้าไว้ตรงนั้นก็เป็นอาหารปลานะครับเพราะว่าผมเอามันปลาเอามันนะครับ มัน กากมันนะครับ ใส่ในตะกร้าไว้ให้เขาได้กินเวลาผมไม่ได้มา เอาอาหารให้นะครับเพราะ เราเวลาเราน้อยนะครับ นานๆจะมาครั้งเพราะว่าถ้าเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้อาหารมากนะครับเพราะว่าเขามี อะไรกินมากครับในน้ำนะครับจะเป็นเทา เขาเรียกว่าแพลงก์ตอนเนาะ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ได้เอาปุ๋ยคอกนะครับมาหว่านก่อน ตอนข้าวยังเล็กๆนะครับ ก็สังเกตดูว่าจะมีปลาตะเพียนจะเหลือเยอะหน่อยนะครับแต่ปลานิลไม่ค่อยเห็นกับปลาทับทิมไม่ค่อยเห็น ยิ่งปลา ทับทิมไม่เห็นนะครับ สังเกตดูนะครับเขาก็มาเต้นมากินกันยุกยิกยุกยิกยุกยิก เมื่อกี้ก็ได้หว่าน อาหารไปแล้วนะครับ คงจะอิ่มบ้างนะครับ เห็นไหม ก็เลี้ยงในนาข้าวนะครับ ให้เขาโตกว่านี้สักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่2 นิ้วนะครับความโต ที่ผมเอามาก็ ตัวละ80 ตังค์นะครับ เท่าเล็บนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่2 นิ้วแล้วความโตนะครับอยู่ที่2 นิ้ว ครับ สังเกตดูปลาตะเพียนนะครับจะโตเร็วกว่าปลานิลนะครับ นะครับจะไปอีกนะครับ นี่คือตรงนี้ก็เป็นไอ้ที่เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ จะเดินไปเรื่อยครับก็มีพยุงท่วมหัวนะครับนี่ ต้นก็1 นิ้วนะครับลำต้น มีมะริดสลับเปลี่ยนกันไปนะครับ มีเผือกนะครับ เผือกก็มีหัวกินได้ มะละกอครับนี่มะขามเปรี้ยวเอ้ยมะขามหวานนะครับ ก็มีสะเดานะครับ เมื่อกี้ก็เดินมานะครับเป็นทางเข้าคิดว่าจะต่อไปอนาคตจะมีกระต๊อบอยู่ตรงโพนตรงนั้นนะครับ ทางเข้านะครับ ก็มาอยู่จุดนี้อีกก็เป็นจุดที่อยู่ คันเทคันนาขอบนะครับคันนาขอบนะครับคันเทผมเรียกคันเทนา คันนาขอบนะครับ คันนาขอบติดแดนก็ประมาณ4 เมตรนะครับ ก็ปลูกเหมือนกันครับก็จะมี ไม้ป่าไม้ผลครับแต่ว่าฝั่งนี้ผมจะปลูก2แถว โดยส่วนที่เป็นด้านเขตแดนผมจะปลูกไม้ที่ อย่างเช่นขี้เหล็ก ขี้เหล็กต้นดอกแคนะครับ ต้นสะเดาอย่างนี้นะครับเพื่อ ตัดสางได้นะครับอยู่ติดเขตแดนนะครับ ติดเขตแดน นะครับ ส่วนไม้เศรษฐกิจผมนะครับก็จะปลูกจากเขตแดนไปประมาณ3 เมตรนะครับห่างออกไปนะครับ ไป มาที่ ให้ขยับมาหาที่นาตัวเองนะครับ3 เมตรนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น ที่เลี้ยงปลานะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีมะพร้าวเหมือนกันนะครับ มีทุกอย่างครับ น้อยนานี่รูแดงนะครับกล้วยไข่นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ผมจะปลูก2แถวนะครับ จะมีต้น ดินฟ้าต้นดอกแคนะครับ ปลูกไปโน่นนะครับ ขี้เหล็กนะครับ ครับ2แถวเดินไปเลยครับเดินไปนะครับ ผมจะปลูกทุกตรงไหนที่ผมทำขั้นนาผมจะปลูก ทุกขั้นเลยนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับนะ ก็มีสะเดานะครับ ก็กำลังอุดมสมบูรณ์นะครับ ดินฟ้าก็เก็บไปเมื่อกี้นะครับ เก็บไปเมื่อกี้ พอมีกล้วยกำลังได้ผลผลิตนะครับกล้วย ดูกล้วยสิ เห็นไหมกล้วยนะครับ ก็มีมะม่วง3ฤดูนะครับ เรามาดู ขั้นกลางนะครับขั้นกลางเรียกว่าขั้นนาซอย ขั้นนาซอยความกว้างก็จะ2 เมตรนะครับปลูกเหมือนกันนะครับปลูกแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ ขั้นนากลางผมจะไม่ปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าจะไม่ปลูก ปลูกแต่ไม้ผลนะครับอย่างเช่น มะม่วงสะเดา มะพร้าว อย่างนี้นะครับเป็นต้นก็มีลิ้นจี มีลิ้นจีมี วันนั้นก็ได้ ลำไยคริสตัลมานะครับปลูกก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ไปดูกันนะครับ ลำไยคริสตัลนะครับ นี่เขาเรียกลำไยคริสตัลนะครับเพื่อนม่วงจัมโบ้นะครับวางงันนะครับ <laughs> ก็ซื้อตามแผงต้นไม้นะครับ เราก็จะมีลิ้นจี มีมะ ลิ้นจีมีละมุดนะครับสลับเปลี่ยนกันไปนะครับคละเคล้ากันไปนะครับ ฮะ เราจะไม่เดินนะครับผมจะไม่พาเดินไปสุดโน่นนะครับ จะไปดูขั้นอีกต่อไป ขั้นอีกต่อไปนี่จะปลูก เริ่มปลูกปีนี้นะครับปี68นะครับ ส่วนทางนี้ครับ ปลูกปี67นะครับ ก็จะมีอีกฝั่งโน้นนะครับ68คือทำปีนี้นะครับ แต่ส่วนที่ผมพาเดินอยู่ตรงนี้ก็ปี68นะครับ ก็ได้ผล สะเดาก็จะเกือบท่วมหัวเลยนะครับนี่ เป็นสะเดาทวายนะครับ กล้วยนะฮะ ก็ถ้าเราได้มานะก็จะ ก็มีความสบายใจนะครับ ได้เห็นผลงานที่เราปลูกนะครับก็ได้ รู้สึกว่าได้ผลนะครับ ผมมานี้ก็ได้เวลากลับเราก็ตัดกล้วยตัด เรามีปลีกล้วยบ้างเรามีลิ้นฟ้าบ้างเรามีมะละกอบ้างนะครับ กลับบ้านไปนะครับเราก็มี อีกหน่อยก็จะมีทั้งปลา <laughs> ปลาเอามาปล่อยไว้ให้เขาโตก่อนนะครับนะครับ สงสัยลูกค้าเรียกแล้วนะครับนะ มีขี้เหล็กนะครับนี่ถ้าอยากกินขี้เหล็กเราก็เก็บขี้เหล็ก คันนาซอยนี่นะครับนี่ตรงนี้ก็2 เมตรเหมือนกัน กำลังปลูกปีนี้นะครับดูมะละกอยังไม่โตนะครับก็ปลูกคละเคล้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ คันนาซอยผมจะไม่ปลูกไม้ป่านะครับผมจะปลูกแต่ไม้ผลกินได้นะครับ แต่คันนาขอบ4 เมตรผมจะปลูกคละเคล้ากันไปเป็นไม้ป่าไม้ผลร่วมกันไปนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจด้วยนะครับ บางทีไม้ป่าเราจะอายุไม่ยืนเราก็จะได้มีไม้ผลนะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับที่ว่าผมปลูก2 แถว ส่วนมา ทางนี้ก็จะมียางนาด้วยผมจะทำเป็นป่า ละเมาะเป็นย่อมเป็นย่อมนะครับป่าละเมาะเพื่อได้ กินเห็ดอะไรอย่างนี้นะครับก็มีผักหวานป่าปลูก ตอนนี้ยังรกอยู่นะครับยังไม่ได้มาทำความสะอาดนะครับ ก็มี ยางนานะครับปลูกโซนนี้จะทำเป็นป่าละเมาะนะครับ นะ นี่ก็ผักอะไรครับเพื่อนๆนะกระโดนน้ำครับ นะครับ ตรงนี้จะทำเป็นป่าละเมาะมียางนาป่าเห็ดนะครับ ก็มีสะเดาคละเคล้ากันไปเหมือนกันนะครับ ยางนาท่วมหัวแล้วนะครับ ยางนาท่วมหัวเลยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ทำปีนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ปลูกต้นไม้ที่เห็นเพื่อนๆเห็นสูงๆนั่นครับ ท่วมหัวแล้วนะครับ เข้าปีที่2แล้วนะครับ ส่วนทางนี้ กำลังปลูกปีนี้เองนะครับ ปลูก เริ่มปลูกเดือนนะครับ เดือนเริ่มฝนตกพฤษภานะครับ เริ่มปลูกเนี่ย เริ่ม ทำเตรียมไว้ตั้งแต่เมษานะครับ ปีใหม่เมษาผมก็เตรียมทำคันนาให้กว้างขึ้นนะครับ โดยดินไม่พอก็จะ หาดิน ซื้อดินพูดง่ายๆซื้อดินมาเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราจะ เขาเรียกว่า ถ้าเราจะ ดันนะครับ เอาดันดินเฉพาะในดินนามาใส่มันไม่พอความสูง ของคันนาจะไม่สูงนะครับ ผมจำเป็นต้องหาดินทางนอกมาใส่เพิ่มนะครับ ใส่ไม่เยอะ ก็คอย ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้คันนาที่สูงนะครับ เพื่อเราจะได้มีปลูกอะไรได้นะครับ ผมก็มีสลับปริศเหมือนกันนะครับ ถ้ารอบนะครับ รอบคันนา4 เมตร ผมจะปลูกไม้ป่าร่วมด้วยไม้ผลนะครับ มีขี้เหล็กมียางนานะครับ ประดูแดงประดูป่านะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นแดงก็ปลูกผักหวานป่าด้วยนะ ผักหวานป่า นี่นะผักหวานป่า รอดไหมนี่นะครับ ดินฟ้านะครับ ส่วนบนคันนาก็ผมจะปลูก ฟักทองปลูกแตงไทยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รกหน่อยนะเผื่อนนะ รกหน่อย ส่วนโซนนี้ก็จะ มีปลาปล่อยลงมาจากฝั่งโน้นครับ โดยทางโน้นจะมีสระเราไปดูกันนะครับ มีสระเลี้ยงปลาแล้วก็ปล่อยน้ำปล่อย โดยเรา ขุด ขั้นคูสระนะครับขุดสระ ขุดขั้นคูนะครับ ให้เชื่อมต่อ ให้น้ำสามารถเชื่อมต่อหากันได้ระหว่างต้นข้าวระหว่างแปลงข้าวกับ สระนะครับ ปลาจะได้ออกมาหากินได้ในแปลงนาเรานะครับ เวลา เราเก็บเกี่ยวนะครับ เวลาเราเก็บเกี่ยว เราก็ ให้เขาเข้าไปลงในสระนะครับ ปลานะครับ ในวันนั้นก็ปลูกสะเดา ถวายนะครับ มี มันมีผู้ใหญ่นะครับรุ่นพี่นะครับก็ได้เอา สะเดามาให้นะครับว่าช่างชอบปลูกนะครับก็ได้เอาสะเดาถวาย ข้าวผ่องมาให้นะครับก็ขอบคุณนะครับ กำลัง ออกยอดนะครับ ท่านเอามาให้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเรามีอะไรก็แบ่งกันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนได้นะเพราะเรากำลังเริ่มปลูกนะครับ ว่าเรากำลังเริ่มต้นนะครับว่าอะไรจะ เวลาปลูกแล้วจะได้ผลกับที่เราไหมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมะนี่มะม่วงนะครับ ส่วนนี้ผมจะปลูกไม้ไผ่ด้วยนะ ไผ่บงหวานนะ นี่ไผ่บงหวาน นะครับ ก็กำลังติดรากมั้งครับ นะครับเพื่อนๆนะ รีบเดินไปดู ส่วนฝั่งโน้นนะ ที่ดูโล่งๆนะ ก็ข้าวที่เคยทำคลิปแล้วนะครับ หว่านข้าวไม่ได้ผล กล้าเราไม่มีกล้าดำผมจะเริ่มลองเอาผักบุ้งแก้วนะครับ มาดำดู ปลูกผักบุ้งแก้วนะลองดูเพื่อนๆเนาะดู ตอนนี้ต้นไม่มีต้นข้าวสักต้นนะครับแปลงโน้นนะครับ น้ำท่วมบ่อยจัง นี่ละมุดนะครับ มีผลละมุด นะครับ เราไปดูปลากันนะครับ ไม้ไผ่อันนี้ไผ่ สร้างมนนะครับ ปลูกใหม่ๆนี่แหละนะครับ ได้2 อาทิตย์ ผมจะปลูกไม้ไผ่2 กอสางมน2 กอบงหวาน3 กอ ตรงนี้เป็นไม้กระบกนะครับ ดกมากเลยไม้กระดกนะครับไม้กระบก ดกมากเลยนะครับ หล่นเต็มพื้นเลยนะครับนี่ ไม้กระบอกมาถึงสระแล้วนะครับสระ กว้าง6 เมตรนะครับ กว้าง6 เมตร ยาว8 เมตรนะครับ เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน หลายปลานะครับ เดี๋ยวมาวานให้ดูนะครับ วานอาหารให้ดูนะครับ ดูนะครับ มีไหม ออกมากินไหมเมื่อกี้ผมก็วานไปเที่ยวหนึ่งแล้ว กลัวเขาอิ่มแล้วมั้งนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ มีไหม ตอนเช้านี่จะ สายๆมาคงจะไม่หิวนะครับเพราะผมได้วางอาหารไปวางแล้วนะครับ ดูครับ นะ หมวกตกนะครับลมมีลม นะครับ สระ ความกว้างของสระนะครับ ความกว้างของสระ ก็8 เมตร8 คูณ 6นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆผมหมวกผมตกลงไปนะครับ ตอนนี้ลมนะครับเดี๋ยวเอาหมวกก่อนนะครับ มาได้แล้วหมวก ใส่แล้วไม่อยากอยู่นะ ได้แล้วหมวก เรามาดูปลากันนะครับ ปลานิลที่แดงๆเหลืองๆก็เป็นปลาในนะครับเป็นปลาในทอง ปลาในทองครับ มีทั้งปลาในทองปลาทับทิมนะครับ เขากินอิ่มมั่งแล้วนะครับ ปลาดุกก็มี ปลาเทอะไรปลาอะไรเรียกอะไร ไปเทโพบ่เขาเรียกอะไรก็มีนะฮะ ลูกเขาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคยเอาไป ทำอาหารเลยนะครับ ก็เอาไว้เขาออกแม่แพร่ลูกก่อนนะครับ รู้สึกว่าปลานิลนี่เขาดีนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเรานะครับ ถ้าเรามีสระนะครับ เราเอาปลานิลไปลงก่อนเลยครับ ผม แค่ตอนผมขุดสระนะครับผมก็ลงไม่กี่เดือน ทีนี้ลูกออกมานะครับ ผมจำได้ว่าผมเลี้ยงปลานิลตัวใหญ่มาปล่อยนะครับ ประมาณครับ ไม่ถึง100 ตัวนะครับ ไม่ถึง100 ตัว ทีนี้เขาก็ออกลูกนะครับเต็มสระเลยนะครับ เต็มสระเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็ซื้อมาเพิ่มบ้างนะครับซื้อมาเพิ่มบ้าง ปลาตะเพียน1 ถุงปลา เพียน1 ถุงปลาดุก1 ถุงปลาหมอเทศ1 ถุงมาเป็นผสมผสานไว้นะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม ก็จะมีปลากรดด้วย1 ถุงมาใส่นะครับ 3-4 เดือนนะครับ เขาก็ออกลูกเลยนะครับเฉพาะปลานิลนะครับ กับปลาอะไรครับที่เหมือนปลาตะเพียนนะครับเขาออกลูกเต็มเลยนะครับ ครับจุดนี้ ผมก็ได้ขุดนะครับ ขุดให้เขาลงไปในแปลงนาได้นะครับ และมาได้เฉพาะลูกนะครับ มาได้เฉพาะลูกปลานะครับ ประมาณลูกปลาที่อยู่ประมาณ1 นิ้วจะออกมาได้นะครับ เขาก็จะหากินในนี้นะครับในแปลงนา ส่วนตัวใหญ่นะตัวใหญ่จะออกมาไม่ได้นะครับ โดยผมจะทำ ตะข่ายไว้นะครับ ตัวใหญ่ไม่อยากให้เขาออกมานะครับ กลัวน้ำท่วมแล้วเขาจะไปนะครับ เพราะฝั่งนี้ผมไม่ได้ใส่ตะข่ายนะครับ แต่เราก็มั่นใจในขั้นคูนาเราว่าสูง พออยู่ได้พอปลาอยู่ได้นะครับ แต่ก็เพื่อไม่ประมาทก็เลยยังไม่ปล่อย ปลาตัวใหญ่ออกมาด้วยนะครับให้มาได้เฉพาะลูกปลานะครับ ทีนี้ผมก็ สระ ตรงนี้ก็ได้ล้อมไว้ที่เรียบร้อยนะครับ กลัวน้ำมาเยอะนะครับ ล้น ก็เป็นการทดลองนะครับกำลังทำ ปีนี้นะครับเพื่อนนะ ก็ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะครับ ทำปีเดียวนะครับเริ่มทำปีนี้นะครับจุดนี้นะครับ ดูต้นกล้วยนะครับเพื่อนนะก็สวยนะครับเผือกนะครับ เขาเรียกว่าเผือกหอมนะ ก็จะมีอะโวคาโดปลูกแถวนี้ด้วย นะครับมังคุด เตี้ย ยังไม่ได้มาทำความสะอาดนะครับนี่คือมังคุดเตี้ยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้ลมดีเสียเหลือเกิน นะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ พาชมเสียยืดยาวนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ ท้องฟ้าโปร่ง นะครับ ตอนเช้านะครับ พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตมาดูผลงาน หลังจากที่ปลูก ทุกอย่างที่อยากปลูก ก็มี ที่เสียหายบ้างนะครับมะพร้าวบางต้นก็ มี เรียกว่ามีปัญหาเรื่อง ด้วงนะครับก็มีต้นเดียวนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับก็เราค่อยหามาซ่อมใหม่ แล้วก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีแต่จะหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มนะครับ ยังไม่มีปัญหา มีครับอะโวคาโดอยู่ส่งฝั่งโน้นนะครับ น้ำแฉะเกินไปนะครับ ก็ไม่ได้ผลนะครับ ก็หาต้นไม้เปลี่ยน ผมจะเอาละมุดไปเปลี่ยนนะครับ นะ ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพบกันที่ร้านตัดผมนะครับ